ชยพร หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายเจ้าอาวาสวัดบ้านค่าย ท่าน ในอำเภอองค์กรในรัฐท่านในอำเภอบ้านค่าย ท่านสเตทแมนอุดรท่านพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง ท่าน นายกเทศมนตรีตำบลชากบกครับท่านนาคระยอง ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค่ายพัฒนาท่านนายกนิรุต นิยมสมาน ท่าน นายกสมาคมคนพิการจังหวัดระยองท่านสมศักดิ์จันทาง ท่านผู้แทน หน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับทั้งการท่องเที่ยวกีฬา จังหวัดระยองสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสถิติจังหวัดศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระยอง สำนักงานจัดหางานจังหวัด ศูนย์ฟื้นฟูคุณภาพคนงานประจำภาคตะวันออก ท่าน เกษตรและสหกรณ์จังหวัดระยองที่ได้กรุณามาร่วมกิจกรรมด้วยตนเองนะครับท่านปรีชาเขตสุข และก็ท่านผู้ปกครองสถานคุ้มครองสวัสดิการเด็กระยองนะครับท่าน ศรีสุดา กมลใจ แล้วก็ตัวแทนท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ท่านสรินทร์แสงทองท่านรองปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง คณะกรรมการจัดงานแล้วก็พี่น้อง เครือข่ายคนพิการ ของจังหวัดระยองและทราบว่ามีพี่น้อง คนพิการจาก จันทบุรีจังหวัดตราดมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับก็ คง ไม่มีใคร ที่เกิดมา อยากจะมาเป็นคนพิการ หรือว่าคงไม่มีใครที่เกิดมาครบถ้วน อวัยวะ32ประการแล้ว อยู่ๆก็อยากจะเป็นคนพิการ แต่บางทีเราก็เลือกกำหนด อนาคต ของตัวเองไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้ว พิการ หรือว่าสมบูรณ์ตอนเกิดแต่ตอนหลังประสบอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วย นำมาสู่ความพิการทางร่างกายหรือว่าทางสมองแล้วเนี่ย แต่ก็ยัง มีสภาพความเป็นมนุษย์ ยังมีสิทธิของความเป็นคนอยู่ เพราะนั้น ในทางสากลเนี่ย ถือว่าทุกคนเนี่ยมันมีสิทธิเท่าเทียมกัน ความพิการความไม่สมบูรณ์ทางร่างกาย สมองหรือสติปัญญาเนี่ย ไม่ได้มาลดศักดิ์ศรีความเป็นคน ฉะนั้นและก็คนพิการ มีอยู่ทั่วโลกทุกประเทศ จึงได้มีการกำหนด ให้วันที่ 3 ธ.ค.ของทุกปีเป็นวันพิการสากล เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้พิการเองก็คงไม่ต้องน้อยใจ เพราะว่ามันมีไปทั่ว แล้วก็ สังคมปัจจุบัน โดยเฉพาะยิ่ง นโยบายของภาครัฐ ภาคเอกชนก็ดี หรือว่าโดยรัฐธรรมนูญ ฉบับ หลังๆที่ผ่านมาเนี่ย ก็ให้ความสำคัญของความเป็นความเท่าเทียมกันของคน โดยไม่มีอะไรมาเป็นขีดจำกัดหรือว่าแบ่งขั้น เพียงแต่ว่า ในความที่เราเสียเปรียบกว่าคนปกติ ในแง่ของส่วนบุคคลคนพิการต้องมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ แล้วก็มีการดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี และก็มีการพัฒนา ทักษะ ความสามารถ ของตัวเรา ให้เข้มแข็ง ให้สามารถพึ่งตัวเองได้มากที่สุด และก็ผู้พิการหลายคน ไม่ใช่เพียง ใช้ทักษะความสามารถในการพึ่งพาตนเองนะครับ เลี้ยงดูครอบครัวด้วยก็ยังมี เพราะฉะนั้นอยากจะให้ พวกเราได้ใช้ตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จมาเป็นแรงบันดาลใจ นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุด ด้วยความ เสียเปรียบนะทางร่างกายหรือว่าสติปัญญา ผู้พิการ ต้องให้ความสำคัญกับการรวมตัวกัน เป็นชมรมก็ดี เป็นเครือข่ายก็ดี เป็นสมาคมก็ดี เพื่อที่จะได้ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับ ซึ่ง ในห่วงหลายปีที่ผ่านมา ผู้พิการในพื้นที่จังหวัดระยองก็ได้มีความพยายามที่จะเดินมาในแนวทางนี้นะครับ โดยมีหน่วยงานทั้งภาคราชการ หรือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ หน่วยงานภาคเอกชน องค์กรมูลนิธิต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งทางคณะสงฆ์ ซึ่งในวันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ด้วยความ เมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิพัชยาภรณ์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบ้านค่าย เจ้าวาดวัดบ้านค่าย ท่านได้มีเมตตา เห็น ความสำคัญที่ทุกภาคส่วนเนี่ยจะได้มาให้กำลังใจ พี่น้องผู้พิการ ท่านก็ได้เมตตาทั้งเรื่องสถานที่ ทั้งเรื่องปัจจัย เรื่องความช่วยเหลือ ของรางวัลต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นด้วยการเดินมาในแนวทางนี้นะครับ กับ เมื่อสักครู่ ก่อนเข้า